สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนคงจะแปลกใจใช่ไหมว่าทำไมครูปูถึงใส่ชุดลูกเสือวันนี้เรามีเรียนลูกเสือกันแล้ววันนี้เป็นวันอะไรคะวันวชิราวุธนั่นเองนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนบ่ายครูมีคลิปมาฝากว่าวันนี้วชิราวุธมีความสำคัญยังไงทุกวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะนักเรียนจำกันได้ไหมเอ่ยแต่สำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้นะคะเรามาเรียนภาษาไทยกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยกับครูปูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องแผนภาพโครงเรื่องกัน สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะ การแนะนำใช่ไหมคะ การปฏิบัติตัวหรือการแนะนำการเขียนนั่นเอง เราไปต่อเลยค่ะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องจะเป็นยังไง ต่อเลยค่ะ ค่ะ มาดูต่อเลยค่ะ การเขียนแผนโครงเรื่อง นี่คือนิทานเรื่องอึ่งอ่างกับอะไรคะ อ่า อึ่งอ่างกับอะไรเอ่ย จำเนื้อเรื่องได้ไหม อึ่งอ่างกับวัวนั่นเองค่ะ เรามาดูมีกาลครั้งหนึ่ง มีวัวตัวหนึ่งเที่ยวเล็มหญ้าอยู่กลางชายทุ่งขณะที่เดินเรียบไปตามคูเผอิญย่างเท้าไปเหยียบลูกอึ่งอ่างคลอกหนึ่งตายเกือบหมดเหลืออยู่ตัวเดียว ครั้งแม่อึ่งอ่างกลับมา อยากหากิน อึ่งอ่างจึงเล่าให้แม่ฟังว่าแม่แม่ เมื่อตะกี้มีสัตว์อะไรตัวหนึ่งใหญ่โตจริงๆมาเหยียบลูกของแม่ตายหมด รอดอยู่แต่ฉันตัวเดียวเท่านั้น แม่ถามว่าสัตว์อะไรตัวใหญ่นักหนาใหญ่เท่านี้ได้ไหม แล้วก็พองตัวใหญ่ขึ้น ลูกตอบว่ามันใหญ่กว่านั้นอีกแม่ แม่อึ่งอ่างก็พองตัวขึ้นอีกแล้วถามว่า เท่านี้พอไหมลูกตอบว่านั่นก็ยังโตไม่พอได้เท่าครึ่งตัวมันเลยแม่แม่ได้ฟังดังนั้นจึงมีความขัดเคืองนึกอยู่ในใจว่าไฉนตนจะทำให้ตัวโตเท่าเทียมสัตว์ใหญ่นั้นไม่ได้เมื่อคิดดังนั้นก็ค่อยๆแบ่งให้ตัวพองขึ้นทีละเล็กทีละเล็กจนเกินขนาดท้องแตกตาย เห็นไหมคะนิทานเรื่องอึ่งอ่างกับวัว โครงเรื่องเป็นยังไงไปตามต่อกันเลยค่ะ ค่ะต่อมามาดูแผนภาพโครงเรื่องของอึ่งอ่างกับวัวตัวอย่างก็คือตัวละคร คืออะไรบ้างคะ คือลูกอึ่งอ่าง แม่อึ่งอ่าง แล้วก็วัวใช่ไหมคะ แล้วฉากสถานที่คืออะไร ทุ่งนาใช่ไหมคะ เวลาคือตอนเช้าปัญหามีอะไรบ้างคะ เมื่ออึ่งอ่างพยายามพองตัวให้ใหญ่เท่ากับสัตว์ที่เหยียบลูกตายใช่หรือไม่ คือปัญหาของอึ่งใช่ไหมคะ ต่อมาคือเหตุการณ์วัวเดินเหยียบลูกอึ่งอ่างตายเกือบหมด อันที่สองลูกอึ่งอ่างรอดเล่าเล่าเรื่องให้แม่อึ่งอ่างฟัง อันที่สามแม่อึ่งอ่างพยายามทำตัวพองให้เท่ากับ วัว อันที่สี่แม่อึ่งอ่างท้องแตกตาย ใช่ไหมคะ นี่คือเหตุการณ์ทั้งสี่เหตุการณ์ อันสุดท้ายแนวคิดของเรื่องก็คือ อย่าทำอะไรเกินความสามารถของตัวเองให้รู้จักประมาณตน อันนี้คือแผนภาพแล้วก็โครงเรื่องนะคะนักเรียน มาดูแบบฝึกหัดนะคะที่ครูจะให้ทำเนื้อเรื่องก็คือนิทานเรื่องราชสีห์กับหนูนะคะ มาดูค่ะราชสีห์กับหนูนะคะ ราชสีห์นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ หนูไม่ทันได้สังเกตคิดว่าเป็นท่อนไม้ หนูไต่ขึ้นไปบนจมูกราชสีห์ตื่นขึ้น ด้วยความโกรธมันตะครุบหนูไว้ในอุ้มเล็บ ตั้งใจจะฆ่าให้ตาย หนูอ้อนวอนขอชีวิตและสัญญาว่าจะตอบแทนคุณภายหลังราชสีห์เห็นหนูกล้ามากจึงปล่อยไป ต่อมาราชสีห์หลงป่าติดข่ายที่นายพรานดักไว้จึงส่งเสียงร้องลั่นป่า หนูจำเสียงราชสีห์ได้จึงรีบวิ่งมากัดตาข่าย จนราชสีห์หลุดออกมาได้ ราชสีห์ขอบใจหนู ราชสีห์ติดในใจว่าผู้ที่มีความกรุณาปราณีย่อมมีผู้ระลึกถึง อยู่เสมอและสัตว์ทุกตัวย่อมมีชีวิตเสมอกัน สัตว์ทุกตัวควรทำหน้าที่ให้ดีที่สุดมาตาม กำลังของตัวเอง นักเรียนเขียนเหมือนที่ครูเขียนให้ฟังนะคะ บอกตัวละคร ฉากสถานที่เวลา แล้วก็ปัญหาเหตุการณ์เรียงลำดับเหตุการณ์หนึ่ง สอง สามมาให้ teacher ให้ครู แล้วแนวคิดของเรื่องคืออะไร เขียนมาอย่าลืมส่งครูด้วยนะคะ อ้าวเรามาสรุปความรู้กัน การนำความรู้และเหตุการณ์ต่างๆ ไปเขียนเป็นแผนภาพครูเรื่องจะทำให้เราเข้าใจเรื่องราว แนวคิดของเรื่องได้ดีขึ้น มีใครสงสัยไหมคะ ถ้าใครสงสัยสามารถสอบถามครูได้ ข้างล่าง ไอ ดี ไลน์ และ Facebook ได้เลยนะคะ ก่อนสามทุ่มและอย่าลืมส่งการบ้านให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะเรียนวันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะนักเรียนพอที่จะเข้าใจกับครูปูแล้วถ้าใครไม่เข้าใจสามารถสอบถามใน Messenger ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มก็ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ